แฟนวอลเลย์บอลไม่น่ารักรายหนึ่ง ส่งข้อความไปตำหนิพรพรรณ เกิดปราชญ์มือเซตทีมวอลเลย์บอลสาวไทยถึงในอินสตาแกรมก่อนที่สาวชมพูจะตอบกลับทันที ควันหลงหลังจากที่ทีมชาติไทยแพ้ทีมชาติสหรัฐอเมริกาไป 0-3 เซต 21-25 18-25 16-25 ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 สนาม 2 นัดที่ 2 ที่ประเทศบราซิล เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ทั้งนี้หลังจบเกมมีแฟนวอลเลย์บอลไทยออกมาวิจารณ์ผลงานของนักตบลูกยางสาวไทยกันอย่างมากมาย แต่ก็มีบางคนที่เกินขอบเขตส่งข้อความส่วนตัวไปตำหนิพรพรรณ เกิดปราชญ์มือเซตของทีมไทย ถึงในอินสตาแกรมว่า อยากบอกให้รู้ไว้ว่าไปในนาม Thailand ธงที่ติดบนหน้าอกคือธงชาติไทยคุณเอาคนไทยทั้ง 70 ล้านคนไปกับคุณด้วยถ้าเล่นได้แค่ผ่านมาชิวๆไม่คิดอะไรทำพลาดหัวเราะไปยิ้มไปไม่อยากชนะก็กลับมาแค่นั้น เอาคนที่อยากเล่นอยากชนะไปแทนเสียดายหลายคนที่อยากได้โอกาส ก่อนที่พรพรรณจะตอบกลับไปว่าขอบคุณนะคะที่พูดและทำให้คิดไม่ซีคือไม่ซีกับคำพูดคุณค่ะและก็อยากจะขอบคุณนะคะที่พูดให้ซีและคิดว่าการอยู่ตรงนี้ทำเพื่อใครขอบคุณทัศนคตินี้จริงๆค่ะขอบคุณครับ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติเซอร์เบียวันอาทิตย์ที่ 17 มิถุนายน 2566 เวลา 7 นาฬิกา